พวกท่านไม่ใช่อยู่ที่นี่อย่างเดียว พวกท่านจะต้องไปอีกโลกหนึ่ง โลกที่จะต้องลงดินนะครับ เราไปมักกะนั่งเครื่องบิน แต่เราจะไปอาคิเราะห์ต้องลงหลุมครับ ถึงเราจะไปเปื้อนดำดินไม่มีอามาน พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ มักกะเขาไปส่งครับ มั่นใจมีเงิน 300,000 ว่าเราไปมักกะ เราอยู่แค่ เราอยู่บาย โทรหลบมาบอกลูกเราละทีนี้ อาหารมาได้แสนนี้ มาในบริษัทนี้ โอ้ย อยู่บายกินบาย อยู่แค่มัสยิดฮารอม แต่วันที่เราลงหลุมนั้น เราสามารถเอาภาพให้ลูกของเราแลได้ไหมอะ ว่าเราอยู่บายกินบาย พี่น้อง ไม่ ทีนี้ใครมาบอกเราว่าเราต้องเผชิญด้วยตัวของเราเองอะ ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านสั่งให้เราเตรียมอะไรมั่งอะ สามอามาน หนึ่งก็คือซอดากอตุลญาริยะห์มาก่อนเลย ถ้าจะไปตรงนั้นที่ดำดินก็ขึ้นอวกาศ ไปที่ฐานยิงอวกาศ ที่ไปสวรรค์ลงกุโบร์ และท่านจะอยู่ในกุโบร์อย่างไร ถ้าไม่มีอามาน พี่น้องที่รัก หนึ่งในนั้นคือการบริจาคที่เริ่มต้นตั้งแต่จากซีกหนึ่งของอินทผลัม พี่น้องที่รัก ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกท่านหญิงอาอิชะห์ว่า ยาอาอิชะห์ เจ้าอย่าได้เป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวเลย อิตตะกุนนารวะเลาบิชิกกิตัมเราะติน เจ้าจะต้องเอาตัวให้รอดจากไฟนรก ถึงแม้ว่าเจ้าจะต้องใช้บริจาคด้วยอินทผลัมหนึ่งซีกก็ตาม เจ้าทำเถอะครับ นี่นบีสอนภรรยาครับ ปัจจุบันจากคำสอนของนบีที่ซอฮาบะห์เอาไปปฏิบัติ เขาได้ตำแหน่งรอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมะอีน พวกเขาปลอดภัยครับ ทีนี้ถึงเราในวันนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ ซอดากอตุลญาริยะห์ นั่นก็คือการบริจาค 10 บาท 20 บาท 30 บาท ก่อนที่เข้างานพี่น้องครับ ก่อนที่เข้างานเนี่ยก็จะมี เขาเรียกตู้บริจาค หยอดไป ใส่ละอย่าคิดว่าหมดครับ เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาในอัลกุรอาน 1 บาทได้ลบถึง 700 นะครับ แต่วันนี้ถามที่เราจนเพราะเราไม่กล้าลงทุน นักลงทุนเขาไม่กลัวล้มเหลวพี่น้องครับ เราก็ลงไปเลยครับ 100 หยอดเข้าไปนะ 200 หยอดเข้าไป อินชาอัลลอฮ์ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าการบริจาคที่ดีที่สุดคือการบริจาคที่เราเองก็ต้องการเงินส่วนนั้นที่ต้องใช้จ่ายในครอบครัว เราได้ยินประวัติซอฮาบะห์ว่าทำท่าที่เปิดอาหาร อัสสลามุอะลัยกุม มาขออาหาร ซอฮาบะห์ต้องแบ่งขนมอะไรนะ เคบับ ต้องแบ่งโรตีกินเองครึ่งหนึ่ง เอาไปบริจาคครึ่งหนึ่ง นี่คือภาพเหลาซ้ำแล้วซ้ำเล่าพี่น้องครับ ทั้งๆ ที่ว่าเสื้อใส่ยังอยู่ตัวเดียวนะครับ บ้านนี่ไฟฟ้าไม่มีใช้ ทีนี้เราอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ มะม่วงทุเรียน นาลองกองลังสาดสารพัด อัลลอฮ์ตะอาลาให้เนียะมัตคนที่ไม่ใช่ซอฮาบะห์ อยู่ดีกินดีกว่าซอฮาบะห์ด้วยซ้ำไปพี่น้องครับ ทีนี้เราจะใช้เนียะมัตตรงนั้นมาให้ลบอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างไร ไอ้นี่ขึ้นอยู่กับการตะฟักกุรในการวางแผนระบบการเงินของเราพี่น้องครับ เพราะในหลักอิสลามเขาวางแผนเวลาในเรื่องของละหมาด บวชวางแผนในเรื่องของการระงับอารมณ์ ซะกาตวางแผนในเรื่อง economy และการช่วยเหลือสังคม อามัลที่ดีที่สุดเนี่ย ให้เราจะวางแผนอย่างไร หมู่บ้านใครหมู่บ้านมัน เราขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านอื่นได้ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ ไม่มีปัญหาพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องส่งซองมาให้ผม ผมก็จะเก็บมาให้จากคนที่ผมรู้จัก 1,000 2,000 3,000 ช่วยแชร์ให้ พี่น้องช่วยกันแชร์ นี่ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้พี่น้องครับ แชร์ไปเลยครับ แชร์ให้เลขบัญชีของมัสยิดอัลฮิดายะห์เนี่ย มันขึ้นไปให้พี่น้องมุสลิมทั่วๆ ไป พอเสร็จเราที่นี่พี่น้องครับ เราก็ไปช่วยที่มัสยิดอื่นๆ ต่อลาวพี่น้อง ใส่ละ อิหมัมก็อยู่ไม่กี่วัน สิ่งที่ทิ้งเป็นมรดกให้ลูกหลานของเราก็คือ ที่ดินที่เขาสามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรก็ได้ นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอามะดีนะห์มาได้พี่น้องครับ วันนี้ชาวอาหรับที่นบีเฝ้าสุเหร่า จนกระทั่งว่าประเทศซาอุดีได้รับอานิสงส์ในการสร้างมัสยิดใหญ่โตเลยที่นครมะดีนะห์ วันนั้นถ้านบีไปอยู่ที่นั่นไม่ได้นะ สุเหร่ามะดีนะห์นั้นก็ไม่มีพี่น้องครับ ถ้าคิดว่าปล้ำแรงๆ ไม่มีสุเหร่ามะดีนะห์หรอก นบีต้องใช้พยายามที่จะไปสร้างสุเหร่ามะดีนะห์ไว้เป็นเขตพื้นที่ที่ไม่มีใครไปยุ่ง มักกะไปยึดหลบจากชาวมุชริกีนน่ะ ที่พวกเขาเอาเทวรูปไปไว้ถึง 360 กว่าองค์น่ะ ถ้าผลเราว่าของดีได้เข้าไปแล้วอย่าเที่ยวปล้ำนะ เทวรูป 360 กว่าองค์ นบีนอนคิดว่าจะเอาออกผือจากบัยตุลลอฮ์ แต่ด้วยความพยายามไปอยู่มะดีนะห์แล้วไม่พอใจ หลบไปหวนไปมักกะใหม่ จนกระทั่งว่าสามารถเอาเทวรูปออกได้นะครับ และจนถึงปัจจุบันนี้ที่เราเชิดหน้าชูตาได้ไปตอวัฟไปกูจูบได้ ด้วยพละกำลังที่บรรดาซอฮาบะห์และนบีเอง ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอามักกะหลบมาจากชาวกุฟฟาร์จนได้พี่น้อง ปัจจุบันเราไปมักกะเดินบายใช่ไหม เราไปมะดีนะห์เดินบายใช่ไหม เราไปตออิฟเดินบายใช่ไหม เราไปบาดัดเดินบายใช่ไหม เราไปอุฮุดถ่ายรูปบายใช่ไหม นั่นคือเบื้องหลังก็คือเลือดของซอฮาบะห์ที่ตาย แม้แต่ศพยังหาไม่เจอพี่น้องครับ ฮัมซากี่แผลพี่น้องครับ แม้แต่หูถูกตัด ลิ้นถูกตัด หัวใจถูกกินพี่น้องครับ ซอฮาบะห์เนี่ยเราถ่ายรูปสบาย ใต้ดินนั่นคือเป็นซอฮาบะห์ที่เสียชีวิต ที่ถูกสังหารอยู่มากใดพี่น้องครับ นี่พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ นั่นทำให้เราบายถึงวันนี้พี่น้อง ไปมักกะไม่มีใครมาระรานเรา อยู่บายกินบายนอนบายหลับบายพี่น้องครับ ทีนี้เราเขาอยู่ที่นู่นแล้วอีกชุดหนึ่ง เราอยู่ที่บ้านเราที่ช่วยเพื่อให้มัสยิดของเราเป็นที่ที่เรามา เขาเรียกว่าปฏิบัติธรรม มาทำอิบาดะห์แล้วเราสบาย